สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎทุกท่าน ในคลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนกันยายน กรกฎนี่ก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปูหรือว่ากุ้งนะคะ คนธาตุน้ำก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ แล้วก็การเป็นคนธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะคอมโพม i ส์นะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งนั้นได้นะคะ จนบางทีก็ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ โอเคเรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้จับไพ่ได้นะคะ ก็มีไพ่ที่เหมือนกันถึง3คู่นะคะ แต่เราจะมาดูตัวตนก่อนนะคะไพ่ตัวตนนี้ก็จับได้ไพ่ที่ดีเลยนะคะ เป็นไพ่ The World นะคะ The World นี่ก็หมายถึง คนที่ว่ามีเทพคุ้มครองอยู่ในตัวเองนะคะ และช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ว่า เทวดาประจำตัวของเรา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ คือว่ามีอะไรเราไปที่ไหนส่วนใหญ่ก็จะ มีคนคอยปกป้องนะคะ ใครมาคิดร้ายก็มักจะแพ้ภัยตัวเอง หรือบางทีก็สิ่งที่เขาคิดไม่ดีกับเรากลายเป็นว่าเขาคอยช่วยเหลือเรานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็อีกไพ่ใบหนึ่งที่แสดงตัวตนก็จะเป็นไพ่เด็กถือกระทานะคะ แต่ว่ากลับหัวนะคะ กระทาก็เป็นเกี่ยวกับภาระหน้าที่ที่ว่าเรายังต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ และก็การเป็นไพ่เด็กนี่ก็หมายถึงว่าบางทีนี่ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจอยู่กับสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือไม่ก็คนที่ บุตรบริวาร คนที่เราดูแลหรือว่าเรามี อิทธิพลต่อเขานะคะ แล้วก็มีไพ่เด็กอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ The Fool ก็เป็นไพ่ เด็กประมาณว่า ชอบการเดินทางนะคะ ชอบท่องเที่ยวแล้วก็มีคนเป็นคนที่อิสระนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะหมายถึงคนที่มีคล้ายๆมีวิสัยทัศน์เยอะนะคะ แต่ข้อเสียก็คือว่า จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางทีก็ไม่ค่อยรอบคอบนะคะ คือเป็นคนที่ฉลาดชอบที่จะแบบมีปัญหาหรือว่ามีงานใหม่ๆเข้ามานี่ก็ไม่กลัวที่จะ ลงมือทำนะคะเหมือนกับชอบงานที่ท้าทายนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ให้ระวังเกี่ยวกับ ความไม่รอบคอบนะคะ ประมาณนี้นะคะไพ่ The Fool มีไพ่เด็กถึง2ใบนะคะ เราได้ไพ่ตัวตนซึ่งเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีงานที่ต้องทำนะคะ หรือมีเรื่องวิตกกังวลอยู่นะคะ แต่ก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับ อัศวินถือคทากับหัวเช่นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ เดือนนี้ถ้าบางคนมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยอะไร บางคนก็อาจจะเป็นช่วงของการเรียนรู้นะคะทำอะไรก็มักจะแบบ มีเรื่องติดขัดมีคนมาแบบว่าขีดกรอบให้เราทำนะคะ บางครั้งที่จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่นะคะ อาจจะเป็นมีภาระที่ว่าเราเหมือนกับว่าจะเดินก้าวขานี่ก็มีอะไรมาถ่วงหนักทำอะไรไม่เต็มที่นะคะ รวมทั้งเกิดจากตัวเราเองก็คือความรู้หรือว่าข้อมูลอาจจะน้อยหรือก็เกิดจากคนที่ว่า รอบๆตัวเรานะคะบางคนก็เป็นคนที่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญแต่ก็มาทำให้เรา ทำอะไรได้ไม่เต็มที่บางทีก็เป็นคนที่เราให้ความสำคัญคือ มีผลประโยชน์กับเราหรือไม่ก็เป็นคนที่ว่าเรา ค่อนข้างจะเกรงใจหรือว่าผูกพันนะคะมันมีไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man ก็คือเนี่ย มันก็คนถูกห้อยหัวนะคะแต่ว่ามันเป็นไพ่กลับหัวก็หมายถึงว่าสิ่งที่เราวิตกกังวลหรือว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่มันจะค่อยๆดีขึ้นมานะคะมีไพ่ใบที่อีกคู่หนึ่งที่เหมือนกันก็คือไพ่ Hermit ไพ่แห่งสติปัญญานะคะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือว่าที่ว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้นะคะตอนนี้ก็จะค่อยๆเริ่มทำได้อาจจะมีคนมาช่วยเหลือหรือว่าเกิดจากสติปัญญาของเราขึ้นมาเองนะคะหรือไม่ก็เกิดจากความภาคเพียรการลงมือทำนะคะ บางครั้งก็มีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือทั้งโดยตรงหรือว่าช่วยเหลือเงียบๆโดยเฉพาะ บางทีก็เป็นแฟนเรานะคะหรือไม่ก็เป็น ผู้ใหญ่กว่าเรานะคะเป็นญาติพี่น้อง หรือไม่ก็ เป็นหัวหน้าเราหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ก็มีโอกาสที่จะมาแบบทำให้เราเนี่ยสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย สมหวังประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ ไพ่แต่ว่า อันหนึ่งก็คืออาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะมีไพ่ Lover เข้ามานะคะอยู่ที่ตำแหน่งของโชคลาภนะคะก็ต้องทายไปเลยว่าดีมากนะคะอาจจะมีอะไรที่ทำให้เราต้องเลือกนะคะต้องทำให้เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะรวมถึงความรักนะคะแต่ก็ เราก็จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ Lover นะคะข้างๆ Lover ก็เป็น Emperor นะคะซึ่ง อาจจะหมายถึงพวกต่างประเทศหรือไม่ก็เจ้านายอะไรพวกนี้นะคะ Emperor กับ Strength เข้ามาในส่วนใหญ่ก็จะมีงาน ที่ว่ามาให้เราทำให้เราลุยเยอะมากหน่อยนะคะก็ ถือว่าเดือนนี้ก็ ไงเราก็ต้องทำไปเนอะแต่ว่าพูดเอาโชคลาภถ้าเราได้โชคลาภที่ดี Lover นะคะก็ถือว่าโอกาสดีๆเข้ามาแล้วนะคะการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเงินทองที่จะเข้ามานะคะแต่ Lover นี่หมายถึงพวกการเดินทางต่างประเทศมักจะหมายถึงโอกาสที่ดีที่เข้ามานะคะ โอกาสที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จหรือว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะในขณะเดียวกันก็ ตัวท่านเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เราอาจจะ ไม่อยากใช้เงินหรือว่ามีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะ คนที่มีความรักนะคะหรือว่าคนที่โสดก็ครอบครัวมีความสุขนะคะอาจจะได้ไปฉลองหรือไปเที่ยวอะไรในที่ต่างๆและได้เดินทางอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ คนที่มีความรักอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะความรัก ไงอ่ะมันจะว่าสดชื่นนะคะบางทีก็จะได้แฟนหรือว่าเจอคนที่ว่า เหมือนมีแฟนที่มีเงินนะคะหรือไม่ก็ดูดี อุปสรรคของเราก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการยังไงเหมือนการประชด ได้ไพ่ Devil นะคะ Devil กับหัวก็หมายถึงการแบบว่า อาจจะไม่พอใจหรือว่าแสดงความโกรธหรือว่ามีอะไรที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมาแล้วมันแค่ระเบิดออกมาก็ไม่กล้าจะระเบิดตรงๆไม่กล้าแสดงออกก็อาจจะออกมาในรูปแบบของการประชดประชันนะคะการกดดันคนอื่นหรือว่ากดดันตัวเองนะคะก็ทำให้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เนาะเพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆ Hanged Man ด้วยเนาะ ในหนึ่งเดือนนะบางทีเราทายว่าดีส่วนที่ดีก็คือดีนะคะมีเทวดาคุ้มครองแต่ส่วนที่รู้สึกอึดอัดมันก็จะเป็นตัวนี้ความรู้สึกของเรานะคะแต่มันก็จะค่อยๆคลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ พวกไอ้สิ่งที่เราทำหรือว่าตั้งใจจะทำมันก็จะค่อยๆออกดอกออกผลให้เรายินดีนะคะสำหรับคนที่มีความคิดว่าอยากจะมีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองก็มีโอกาสที่จะได้อยู่นะคะ มีไพ่ The Star เข้ามาอยู่ที่ตำแหน่งของคู่รักนะคะหรือไม่ก็คู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ได้รับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าอยู่ในด้านบวกก็แล้วกันนะแต่ในด้านความรักบางคนก็อาจจะ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆนะคะ Star นี่ Star นี่เป็นไพ่ที่ดีนะแต่ว่าบางทีมันอยู่ในตำแหน่งของคู่รักแล้วก็ยังเป็นพวกแบบ คู่ค้าพวกหุ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งหรือว่าการใช้จ่ายเงินเกี่ยวของสวยๆงามๆอะไรพวกนี้นะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยไปเจอคนเท่าไหร่นะคะอาจจะมี อะไรที่ทำที่ว่า เราจะต้องทำอะไรอยู่ด้วยตัวของเราเองนะคะใช้ความสามารถด้วยตัวเราเองนะคะไพ่ Hermit นี่หมายถึงว่าสิ่งที่ว่าเราจะต้องอยู่กับตัวเองอ่ะ กำลังแบบวิเคราะห์หรือว่า มีเวลาที่ว่าเราจะต้องวิเคราะห์ทำกับงานหรือบางทีก็วิเคราะห์เกี่ยวกับตัวเราเองว่าสิ่งที่เราทำมานั่นน่ะมันผิดหรือว่ามันถูกนะคะ ส่วนคนที่มีอยากจะไปเดินทางไปต่างประเทศหรือว่ากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศทำงานกับคนต่างชาติเลยพวกนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะรวมถึง ทำงานที่ใช้ทางด้านโซเชียลด้วยนะคะก็โอเคนะคะ เอาละเราก็สรุปดีกว่านะคะว่าก็มีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามานะคะทำให้เรามีอะไรเหน็ดเหนื่อยทางด้านอารมณ์แล้วก็ร่างกายบางคนก็อาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแต่ว่าก็มีเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วก็มีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาหาตัวท่านเองนะคะ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกกดดันบางอย่างเนี่ยมันจะต้องได้รับ แรงกดดันระดับหนึ่งนะคะกว่าที่มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมีโอกาสที่จะได้ไปปรับสภาพจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นมานะคะ โอเคก็ คนที่มีความรักก็มีโอกาสที่จะเจอความรักที่สดใสซาบซ่านนะคะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆในเดือนกันยายนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือจะแนะนำคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะสวัสดีค่ะ